สวัสดีครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมเพื่อนๆเกษตร มาดูการเตรียมแปลงปลูกผักแบบเพอร์มาคัลเจอร์ เตรียมแปลงแบบง่ายๆนะครับ ทำครั้งเดียวสามารถปลูกผัก ได้หลายปี มาดูกันเลยครับ
ประโยชน์ในการปลูกผักแบบเพอร์มาคัลเจอร์นะครับ ด้านล่างของแปลงก็จะมีวัตถุอินทรีย์จากกิ่งไม้ใบหญ้าเยอะนะครับ ทำให้ดินด้านล่างโปร่ง รากของพืชผักก็จะเดินดีนะครับ ผักโตไว ผักที่โตไวปัญหาการเข้าทำลายของแมลงก็จะลดน้อยลงไปด้วยนะครับ เพราะว่าแมลง ชอบกินใบอ่อนของพืชผักต่างๆนะครับ ผักที่โตไวใบก็จะเริ่มแข็งนะครับ แมลงก็จะเข้าทำลายได้น้อยลงนะครับ แปลงเพอร์มาคัลเจอร์ ดีมากสำหรับผักทุกชนิดนะครับ กิ่งไม้ใบหญ้าที่จะนำมาใส่ ก็หาที่มีอยู่ในสวนนะครับ ไม่ต้องนำมาจากข้างนอก เพราะว่า ถ้านำมาจากข้างนอกก็จะเกิดปัญหาเรื่องโรคเรื่องแมลงต่างๆตามมาด้วยนะครับ หาภายในสวนนะครับ มีอะไรก็ใส่เข้าไปเลยครับ ไม่มีสูตร ทำแบบง่ายๆเลยนะครับ ในสวนก็จะมีต้นกระถินนะครับ ต้นกล้วย ใบกล้วย กิ่งไม้ใบไม้นะครับ ทำแบบง่ายๆนะครับ ในการปลูกผัก ที่มีอายุการเก็บเกี่ยวนะครับ นานหลายปี อย่างเช่น กุยช่ายนะครับ ถ้าเตรียมดินไม่ดีนะครับ ปลูกไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ ปีสองปี ก็จะเกิดปัญหาดินแน่นนะครับ ด้านล่างแน่น รากพืชก็จะไม่เดินนะครับ กุยช่าย และผักต่างๆก็จะไม่โต สุดท้ายก็จะต้องรื้อแปลงปลูกใหม่ เสียเวลาอีกหลายเดือนนะครับ สำหรับผู้ที่จะปลูกพืชผักต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งผักชี พริก มะเขือ มะละกอนะครับ ทำแปลงแบบเพอร์มาคัลเจอร์จะดีมากๆเลยนะครับ ผักจะโตไว ในสวนผมก็จะใส่ดินจากขี้เถ้าถ่านไปด้วยนะครับ เพื่อบำรุงดินแล้วก็ป้องกันโรคพืชต่างๆ สำหรับดินในแปลง ก็จะผสมแกลบขี้ไก่ลงไปด้วยนะครับ สองตารางเมตรใส่ แกลบขี้ไก่หนึ่งถุงนะครับ ก็สามารถที่ จะปลูกพืชผักไปได้หลายปีนะครับ การทำแปลงแบบนี้ เหนื่อยครั้งแรกนะครับ แต่ก็คุ้มนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะใช้ ปลูกพืชผักต่างๆ ไปได้อย่างน้อย สองถึงสาม ปีนะครับ หลังจากที่ เตรียมดินในแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องรดน้ำให้ชุ่มนะครับ ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์อย่างน้อยนะครับ เพื่อให้ดินเซ็ตตัวโดยรดน้ำทุกวันนะครับ ช่วงที่ดินยังไม่เซ็ตตัวอย่าเพิ่งปลูกพืชผักอะไรลงไปนะครับ เพราะว่าจะทำให้รากลอยนะครับ ถ้าพืชผักที่ปลูกลงไป รากลอยก็จะทำให้มีปัญหานะครับ ผักไม่โตต้องรื้อปลูกใหม่นะครับ หลังจากเตรียมแปลงแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ประมาณ อีกเจ็ดวันเป็นอย่างน้อยนะครับ หลังจากนี้ก็จะทำการปลูก พืชผักต่อไปนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ